ครับวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูกบ การเพาะกบ รุ่นที่ 5 ภายใน 4 เดือนนะครับ พอดีเมื่อคืนฝนตก นะครับ แล้วก็มีพ่อแม่พันธุ์ นะครับที่เกาะคู่แล้วก็พร้อมที่จะ เพาะแบบวิธีธรรมชาตินะครับ คือคอยฝนนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดน้ำนะครับประปา แต่บ่อนี้ต้องเปลี่ยนน้ำแล้วครับน้ำทำแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดู นะครับ ช่วงนี้FC ท่านใดนะครับอยู่ในโซนบ้านหมี่นะครับ ก็สนใจลูกกบนะครับ ก็พร้อมนะครับ ขายเฉพาะในชุมชนนะครับ นี่ครับก็เพาะนี้ไว้ นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าผลเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่เป็นบ่อใหม่นะครับท่านผู้ชม เป็นบ่อใหม่นะครับ ที่เพิ่ง ทำจากกระชัง บกนะครับ ที่ พลาสติกรั่วนะครับ แล้วก็นำพลาสติกมาใหม่แล้วก็มา ทำเป็นบ่อนะครับ แบบง่าย ๆนะครับ ที่ คลิปที่แล้วที่ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ไปเดี๋ยวเราเปิดเข้าไป ครับก็ดูแล้วก็มีไข่อยู่นะครับ นี่ก็ใช้ได้อยู่นะครับเพราะแม่พันธุ์น่าจะผ่ากันหมดแล้วนะครับ แต่ไข่น่าจะออกเป็นสีดำนะครับ น่าจะอาจจะมีฝุ่นนะครับ ฝุ่นนะครับอยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับ เพราะว่าปูพลาสติกไม่ถึงเนาะ นะครับ แต่ แบบนี้ก็จะฟักเป็นตัวเหมือนกันนะครับ วันสองวันแล้วก็เดี๋ยวฟักเป็นตัวละ นะครับ นี่ ก็ได้เยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะอย่าออกคู่เดียวนะครับ นี่ไปนู่นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เอาไว้อย่างนี้ก่อน นี่ครับท่านผู้ชม นะครับ จริงๆไข่เขาจะสีดำสีขาวนะครับ จะมี แต่ที่เป็นวุ้นๆนะครับ ห่อหุ้มอยู่นะครับแต่นี้อาจจะเป็นเพราะฝุ่นนะครับ เนี่ย เพราะฝุ่นเนี่ย เศษดินอยู่ด้านนอกนะครับ อาจจะมาเกาะ นะครับ แต่แบบนี้ออกไหมก็ออกเหมือนกันนะครับพอออกเหมือนกันนะครับ นี่ก็ มาแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ รุ่น 5นะครับ รุ่น 5ภายใน 4 เดือน รุ่น 5ของปีนี้นะครับ ของรอบปีนี้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตนะครับว่าผลการฟักเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้สัก2 วันนะครับ ก็รู้เรื่องแล้วก็ ผลแล้วนะครับ เผื่อบางทีเขาจะไข่เพิ่มก็ปล่อยเลยนะครับ ถ้าวันสองวันก็ถือว่าเป็น วันสองวันหรือ3 วันก็ถือว่าเป็นลูกอ๊อดกบรุ่นเดียวกันทั้งหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับการกินอาหารนะครับ เราค่อยคัดแยกไซส์ ออกไปเพาะออกไปเลี้ยงอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เพาะแบบง่ายๆนะครับ คัดพ่อแม่พันธุ์ ตามแบบของ ทางช่องนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆคือถ้าเขากบเกาะกันหรือว่าถ้าตัวเมียนะครับ ไปจับ ตรงสีข้างนะครับ สากเหมือนกระดาษทรายเนี่ยก็พร้อมแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้แล้วนะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ครับ อาจจะเป็นเงานิดหนึ่งมุมนี้ดีกว่า นะครับ ก็ได้ผลนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ